ในถ้ำสายใยเคยมีชายหนุ่มผู้หนึ่งอาศัยอยู่ หากถามว่าเหตุใดเขาจึงมาอาศัยอยู่ในถ้ำปีศาจนะหรือ เดิมทีนั้นเขาเป็นชาวเมืองแคว้นจูจือ ครอบครัวมีอาชีพทอผ้า วันหนึ่งบิดาของเขาออกไปตามหากระสวยหยก และนับจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวอีกเลย มารดาของเขาออกตามหาอยู่หลายครั้ง ทว่าทุกคนต่างกล่าวว่าบิดาของเขาได้ทิ้งภรรยาและบุตรไปเป็นเขยแต่งเข้าตระกูลจูเสียแล้ว มารดาร่ำไห้ทุกวี่วันและกล่าวว่าบิดาของเขาถูกปีศาจหว่านเสน่ห์ให้ลุ่มหลง ด้วยเหตุนี้ชายหนุ่มจึงตั้งสัตย์ปฏิญาณตั้งแต่วัยเยาว์ว่าจะสังหารปีศาจเพื่อแก้แค้นให้จงได้ วันหนึ่งเขาได้ยินคาราวานพ่อค้าที่เดินผ่านภูเขาพูดถึงคฤหาสน์ตระกูลจูที่อยู่บนเทือกเขาสายใหญ่ว่าสตรีที่นั่นล้วนมีรูปโฉมงดงาม เขาจึงออกเดินทางเพียงลำพังไปยังเทือกเขาเพื่อแก้แค้น มิคาดคิดว่าทันทีที่ก้าวเข้าสู่ภูเขาก็ถูกปีศาจน้อยจับตัวไว้เสียแล้ว และในขณะที่เขากำลังหวาดกลัวไม่รู้จะทำเช่นไรนั้น พลันก็มีหญิงสาวชุดเหลืองปรากฏกายเข้าห้ามปรามเหล่าปีศาจและช่วยชีวิตเขาไว้ เด็กหญิงคนนี้อายุราวสิบขวบใบหน้าผ่องชมพูน่ารัก ช่างห่างไกลกับคำว่าหวานเสน่ห์ให้ลุ่มหลงยิ่งนัก ชายหนุ่มนิ่งงันไปชั่วขณะหนึ่ง ไม่รู้ควรทำเช่นไรดี มิคาดคิดว่าเด็กหญิงผู้นั้นจะมีความสดใสไร้เดียงสา อาจจะด้วยหาเพื่อนเล่นวัยเดียวกันได้ยาก ครั้นได้พบชายหนุ่มก็พาเขาเข้าไปเล่นด้วยกันในถ้ำทันที ชายหนุ่มอาศัยอยู่ในถ้ำเป็นการชั่วคราวเด็กหญิงมักจะมาหาเขาเพื่อผ่อนคลายความเบื่อหน่าย เขารู้สึกขัดแย้งในใจยิ่งนัก จึงคอยเตือนตนเองหน้าตะเกียงน้ำมันทุกค่ำคืนว่า พรุ่งนี้ต้องฆ่าปีศาจเพื่อล้างแค้นให้ได้ ในค่ำคืนหนึ่งบังเอิญมีผึ้งตัวน้อยตัวหนึ่ง บินเข้ามาในห้องของเขา และได้ยินทุกคำพูดที่เขาเอ่ยออกมา ทว่าชายหนุ่มกลับไม่ได้สนใจใดๆวันถัดมาเด็กหญิงไม่ได้มาหาเขา แต่กลับเป็นหญิงสาวสวมชุดเขียวปรากฏตัวขึ้นแทน นางเกล้ามวยผม ใบหน้าดุดันและงดงามอย่างน่าประหลาด เบื้องหน้านางมีขบวนองครักษ์แมลง หนึ่งในนั้นมีปีศาจแตนอยู่ตนหนึ่ง มันค้นหีบเสื้อผ้าของชายหนุ่มอย่างคุ้นเคย และหยิบเงินค่าเดินทางสำหรับหลบหนีออกมา และค้นกริชที่ใช้ลอบสังหารจากในหมอนกระเบื้องพร้อมทั้งกล่าวทวนคำแก้แค้นที่ชายหนุ่มเอ่ยต่อหน้าตะเกียงน้ำมันซ้ำอีกครั้ง เทพธิดาชุดเขียวกล่าวกับชายหนุ่มว่า เดิมทีถ้ำสายใยไม่เคยปล่อยให้ผู้ใดรอดชีวิตออกไป แต่เพราะเห็นแก่น้องสาวที่ไร้เพื่อนเล่น พวกเราจึงไม่เคยทำร้ายเจ้า ทว่าบัดนี้เจ้ากลับคิดจะทำร้ายนาง แต่เจ้าเองก็มาเพื่อแก้แค้นให้บิดา ย่อมเข้าใจได้ เช่นนั้นก็ให้ถ้ำแมลงเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของเจ้าก็แล้วกัน เมื่อกล่าวจบ เหล่าองครักษ์ก็เข้าคุมตัวชายหนุ่มและลากเขาออกไปโยนลงในเหวลึก จากนั้นก็ไม่มีใครสนใจความเป็นความตายของเขาอีกต่อไป ฉวยโอกาสยามคว้าชัยให้บินต่ำ หากหมดแรงจักต้องจำใจรีบหนี เหนื่อยชำระสิ่งแปดเปื้อนที่มากมี ยืมแรงพาตนเองนี้สูงกว่าเดิม ปีศาจแตน